กราบสวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้กับพ่อกันคือเก่าจอนิสาบนจ้ะพี่น้อง วันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ด เป็นวันศุกร์ที่ยี่สิบเอ็ดมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดเด้อพี่น้องเด้อ วันนี้มาเอาเสื้อเห็ดค่ะ เอาเชื้อเห็ด โล่งโล่งเลื่อนนี่ครับพี่น้อง โล่งเลื่อนนี่ นะเปิดโล่งเลื่อนไปก่อน เริ่มเปิด ต้องเปิดโล่งเลื่อนไปประมาณสองชั่วโมงเพื่อพี่น้องเด้อให้ไอหอนมันออกถ้าจังสีขาเขาไปได้ก็สิพอดีละถ้ามายี่เสื้อก้อนเสื้อไว้ผสมอาหารได้พอ อืม วันนี้ก็จะเป็นคลิป อัน เพาะเห็ดพี่น้องเอาเสื้อใส่ใส่โลงเห็ดได้พี่น้องมื้อนี้เด้อ ให้คำพอแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ด้วยพี่น้องเด้อกดติดตามให้สาวพี่น้อง บอกเร็วๆเด้จะไป <laughs> หาแนวเห็ดลงตัวพี่น้องหน้ากับบ่ได้ดำพี่น้องเอ้ยเห็ดกับบ่ได้ไปเก็บบ่มีเห็ดเกิดแห้งมันสิแล้งจังได๋บุพี่น้องเป็นนี่ ก็เลยเดี๋ยวเอามั่นคืน อีกต่อมื้อเอาเสร็จเอาคืนอีกโลงนึงทางปุ่นพี่น้อง มื้อนี้มาเฮ็ดโลงเอาเสื้อขึ้นโลงลงนี่ก่อนมื้อนี้ ซื้อมาสองโลกับพี่น้อง ถ้าอยู่แต่เสื้อมันมันลดลงแล้วราคาลดลง อืม วันนี้อากาศก็บ่ร้อนนะก็พอดี อากาศประมาณจักยี่สิบเก้าองศามั้งบ่ร้อนปานใดมื้อนี้ ก็เลยพอดีอ่ะเอาเสื้อก่อนเสื้อ ลงเลยดีกว่าก็สิฮอดค่ำเพราะว่าค่ำก็สิได้มาหาเกี่ยวหญ้าเกี่ยวหยูเนาะ เฮ็ดอันนี้แล้วก็สิไปเกี่ยวหญ้าเลยจังซี้นะมันก็สิบ่ได้มา ถ่ายให้หมู่เบิ่งเออเขาบ่ได้ว่างอะ อากาศมันก็พอดีนำ เดี๋ยวมาถ่ายวิดีโอให้พี่น้องเบิ่ง พูนพอได้สาวันกับคุณซุ่มเหอะคุณ เนี่ยผู้หนึ่งให้เบิ่งผู้หนึ่งพี่น้องซุ้มเหอะ พี่น้องเบิ่งพอข่อยซุ้มเหอะจะพูน <laughs> อันนี้ก็คุ้มขี้ย่างเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อบ่ได้มาเอาอยู่ แล้วซุ้มเหอะถ้าความสะอาดก็มาดูแท้นอว่าซั่น อันนี้เหลืออีกโลงหนึ่งพี่น้องตอนนี้เสียวขึ้นอีกสองมื้อเสียวขึ้นพี่น้องโล่งโล่งเนี่ย อีกสองวันจะขึ้นวันนี้ก็ เอาโรงนี้ก่อน อืม วันนี้ก็ทำโรงนี้ก่อน ผมมีมือกล่องไม่ติดละ แล้วก็ได้ยางไปแล้วก็ได้ยางมา <laughs> จะเฮ็ดก็สิได้ขายบ่พี่น้องขายเบิ่งมาลุ้นกันเด้อพี่น้องว่ามันสิออกรกบ่ ใส่หลังคาใหม่ได้พี่น้องนี่ ซื้อหลังคาอัน ซื้อผ้ายางมาใหม่มาใส่สั่นสองแล้วเพราะว่ามัน มันเก่ามันหัว มันหัวห้อยที่เฮาปะ ฝนมันหัวเขาห้อยห้อยที่เฮายาเฮาติดกาวนะพี่น้องก็เลยไปซื้อมา พอดีแฟนสั่งให้ แฟนเรียนสาวบนสั่งให้ พื้นละเก้าร้อยแล้วว่าไงเด้ทั้งไงทั้งหนาพี่น้อง พายางเถิกนะ นี่ก็สิมานี่เองสิพี่น้อง นี่นี่นี่คือเดี๋ยวพุ่นละบ่ายสามพอดี บ่ายสามเคืองพอดีเลยแล้วเกือบสี่โมงผมจัก ก็สิย้ายอีก มันสิยากตอนที่ว่าเฮานี่เสื้อเฮ็ดเนี่ยพี่น้องนี่ต้องใช้เวลา อาริสาบนขออนุญาต นี่ก่อนเฮ็ดกันด้วยพี่น้องเด้อ ต้องมาสองโลผลจะสิแล้วจังโมง เดี๋ยวคลิปมันสิยาวเกินไปเดี๋ยวหมู่สิบ่ได้เบิ่งอันอื่นนำ เอาล่ะพี่น้อง นี่เรียบร้อยแล้วพี่น้องนี่ ตอนนี้ก็นี่หมดครบสองโลพอดีพี่น้อง จะจะม่วงกับหัวจักอ้าวมาใส่อาหารเด้อพี่น้อง อาหารก็จะมี สีแดง สีเหลือง แล้วก็ แป้งข้าวเหนียวเด้อพี่น้องเด้อแป้งข้าวเหนียวสำหรับการสำหรับเฮ็ดเห็ดเด้อพี่น้องเด้อวันแป้งข้าวเหนียวอันเฮ็ดขนมเด้ <laughs> ที่ อันเขาให้ใส่ย่างละโหลหนึ่งให้ใส่ย่างละถุง หนึ่งโหลให้ใส่ย่างละถุงเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้สองโหลก็ใส่ย่างละสองถุง แดงกับสองเหลืองกับสอง หมดแดงกับมักจอดีดีเด้อพี่น้อง แดงก็สอง แป้งก็สองใส่หมดเลยพี่น้อง กระมังนี่กระมังแตกพี่น้อง <laughs> มาใส่ประโยชน์ได้ว่าต้องไปติม แป้งข้าวเหนียวอีกถุงหนึ่ง หมดแล้ว ซื้อมาเหลือบ่อันหนึ่งพี่น้อง อาหารเหลือง เธอไปให้หมดเลยบ่ อีกถุงหนึ่ง มันได้หลายโหลดเฮ็ดจะได้ดอกง่ายๆ อืม แล้วก็ผม คลุกเข้าให้เข้ากันพี่น้องเอ้ย คลุกเข้าให้เข้ากัน ใส่กับส่วนขึ้นมา อืม อืม เนี่ยบ่ได้เนาะ มันต้องพิถีพิถันเลยเด้อพี่น้อง เฮ็ดอันเฮ็ดเฟืองเพราะมันบางคนเขาซื้อเสื้อมาโหลดก็เอาเสื้อไปบี้บี้บี้แล้วบ่ได้ผสมหยังใส่เลยนะพี่น้องมันก็เอาไปปลูกเลยมันก็บ่เกิด <laughs> เกิดอยู่มันก็อยู่คือเก่า มันก็เป็นอวกาศอากาศบ่ได้ก็บ่ได้เด้อพี่น้องเฮ็ด เฮ็ดในเฟืองนี่ต้อง เป็นคุณนายต้องเฮ็ดคุณนายต้องพี่น้องเฮ็ดเฟือง อากาศร้อนแน่ก็ยุบเด้ อืม อากาศหนาวหลายก็บ่ออก อืมมันจะแนวตัว เฮ็ดเฟืองก็ได้ เอาใจยาก ถ้าต้องถ้าต้องคุกคีกับมันได้พี่น้องถ้าต้องเรียนรู้ศึกษาเป็นปีพอได้นี่ตั้งแต่มาเฮ็ดได้นี่ ทดลองผิดลองถูกอยู่ว่าซั่น ลองผิดลองถูกตอนแรกก็เฮ็ดกองเตี้ยก่อนนั่นล่ะพี่น้อง บัดนี้ถ้าจะได้ปริมาณหลาย อืม กองเตี้ยเฮ็ดอยู่หน้าบัดมันถือฝนติพี่น้องเฮ็ด บ่ได้ขาดทุนหรอกแต่ว่าก็ได้กำไรนิดหน่อยนะ ฝนมันใหญ่มากปีกายเนี่ยฝนใหญ่มาท่วม เหลือแต่อันบ่ผ้า เหลือแต่ผ้าคลุม เฮ็ดอันโอ้ย กำลังจะเกิดว่าซั่น ดีแต่ว่าขายแต่ก่อนรอบหนึ่ง เป็นบ่อนง่อยของกบเด้อพี่น้อง ปีกาย แปลงเฮ็ดก็ได้ เอากระผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันจั่งซี้เด้อพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ พอมันเข้ากันดีแล้วเราก็ เอาใส่คุ ตักใส่คุถังสีนี่พี่น้องไปโห้ยบัด โห้ยใส่อันแป้งแป้งเราเตรียมไว้พวก อยู่ผู้เดียวเฮ็ดผู้เดียวจั่งซี้เด้อพี่น้อง อืมอุตส่าห์เบิ่งให้แหน่เด้อ คนน่ะมักแต่เบิ่งเก็บเห็ดป่าเนาะอืม เฮ็ดเห็ดป่ากะลงวิวก็สองพันอยู่เด้ วิวก็หกร้อยเจ็ดร้อย วิวอยู่เด้พี่น้อง อ่ะเข้ากันดีแล้วกะ นี่ค่ะพี่น้องเอาใส่ เอาใส่ถัง เตรียมตัวเอาขึ้นโรงเรือนค่ะ เฮียล่ะ ผู้เลี้ยงก็บ่เมื่อยดอกพี่น้อง ม่วนดี <laughs> บอกกับยุงคนนี้ เอาขึ้นโรงเรือนแล้วพี่น้อง นี่จะพี่น้องเฮาก็มาย้าย เฮาก็มานี่ห้อย ก็มาห้อยเนี่ย เดี๋ยวหมู่สิบ่เห็น บ่ใช่หลายดอกพี่น้องเสือเฮาหลาย <laughs> เสือเฮาหลายอยู่ โรยใส่เลย นี่ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆนะพี่น้อง เฮ็ดให้มันครบทุกชั้นมีหกชั้นก็เฮ็ด ให้มันทั่ว ใส่ไปโลด อืม บ่ผิดดอกพี่น้องใส่หลายใส่น้อย ใส่น้อยมันก็เดินเสือคือเก่าถ้าเฮามีปุ๋ยมีหยังใส่ให้มัน เฮามีขี้งัวหลาย สำคัญที่ว่าขี้งัวนี่ต้องมีใส่เด้อพี่น้องเด้อ ขี้งัวขี้หยังก็ต้องมีใส่ให้มันแหน่ มันแม่นสิหวงขี้งัว ยังมีขี้งัวแห้งออกดีขี้งัวต้องขี้น้อยแห้งเด้อพี่น้องเด้ออย่าใส่ขี้งัวเปียกเด้อ อย่าใส่ขี้งัวใหม่ ขี้งัวเก่าๆ ขี้งัวเก่าแห้งดีแห้งแห้งแห้งดี ใส่ขี้เปียกแล้วมันมีเสือล่าโลด เฮ็ดไปเรื่อยๆพี่น้อง เอาเฮ็ดให้มันครบทุกสั้น เอาขอเอาหยาดเอาเสือใส่ก่อน อ่าพี่น้องขั้นตอนต่อไปพี่น้องบ้านนี้ รดน้ำอันนี้กะ ใส่เสื้อเฮ็ดครบทุก สั้นแล้วนะพี่น้องเนาะ ขั้นตอนต่อไปก็สิ รดน้ำเด้อพี่น้องเด้อ รดน้ำ น้ำก็เย็นเย็นพี่น้องเลย รถบ่ต้องรถเปียกแห้งเด้อพี่น้อง บ่ต้องรถเปียกมากเด้อ เอาพ่ออันเสื้อเฮ็ดยกนี่ล่ะ เพราะว่ามันของที่สาวบนดอกนี่มัน มันมันผสมดินนะพี่น้องมันเป็นกากมันกากล่างจักสิเฮ็ดก็สิออกดีบ่ ถ้ารุ่นว่าเฮ็ดสิออกดีบ่กากล่างไง หดพอเปียก อย่าหดหลาย เพราะว่าตัวนี้มันว่ามีดิน มีดินน้อยเดียวนอกจากจะเป็นกากล่างหมดเลย ไม่ใช่กากกากน้ำผสมกากดินนะพี่น้อง ฝนจะฝ่ามาเด้อให้เฮ็ดข่อยออกก่อนจังมา ไอ้ค่อยขายเฮ็ดก่อนจังมาฝนน่ะ พอดีแรงพอดีเนาะบ่ได้ดำหน้าพอดีน้ำตาลน่ะ หดน้ำถ้าเป็นกากดินจะหดเปียกจังซี่เด้ออันนี้ว่ามันกากดิน ว่ามันมีความชุ่มมีความชื้นอยู่ในตัวของมันอยู่แล้วนะ เอาที่หดเปียกกับที่แฉะเกินไป อย่างเฮ็ดมันบ่ออก ขารุ่นเด้อน้องเด้อมันสิเกิดเฮ็ดที่ข่อยบ่ ครั้งแรกเด้ที่รินสาวมันเฮ็ดกากล่างนี่ ว่ามันกากล่างตัวตัวเครือเฮ็ดกากล่างผสมกากดินนะพี่น้อง อันนี้มันกากล่างเลยนี่ถ้าแปลงมาเลยเนี่ยพี่น้อง มักอยู่เป็นเดือนดีว่าไปเข้าโรงพยาบาลพุ่นล่ะ ว่าใส่กระต่ายนะครับ มันมันเห็นบ่ได้นะพี่น้อง มันเป็นกากแค่แบบ ยากหรอก ได้ค่าขี้มันขึ้นเนี่ยไข่ดอกพี่น้องเลย ได้ค่าขี้มันขึ้นไข่แน่ ขี้มันนี่ถือไป พี่สาวซอยขั้นหนึ่ง พี่พี่สาววนออกไปสองพันหา โอ้โหผ่านเลย พี่โคตรแบบ อยากรุ่นเนาะเกิดเฮ็ดบ่หารุ่นกับกันพี่น้องเลยมันจะคลิปมือคนละ สิพายให้เบิ่งบาน อ่ะ เราเสร็จเรียบร้อยแล้ว การหดเสร็จแล้วพ่อพี่น้องเสร็จเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง อันนี้กับหดขืนน้ำเลยพี่น้องให้มันชุ่มๆคือถ้ากับสามารถหดได้เด้อ ถ้ามันชื่อร้านก็บ่ออกได้ดอกพี่น้อง เฮ็ดออกหน่อย มันชื่อร้านก็ได้ ดอกก็บ่งาม ระดับเงี้ยพี่น้อง